หลายๆ คนสงสัยนะคะว่าโปรตีนเนี่ยช่วยลดน้ำหนักได้ยังไงมาค่ะ วันนี้เราจะมาบอกนะคะว่าโปรตีนเนี่ยช่วยลดน้ำหนักได้ยังไง คือจะบอกว่าคนที่ขาดโปรตีนนะคะ ร่างกายจะอยากกินของหวานจะหิวจุกจิกทั้งวันลองสังเกตตัวเองดูนะคะว่า ถ้าเกิดว่าหิวจุกจิกทั้งวัน หรือว่าอยากจะกินแต่ของหวานนะคะ นั่นแสดงว่าร่างกายคุณขาดโปรตีน ข้อดีของโปรตีนนะคะทำให้เราคุมหิวได้ด้วย แล้วก็อิ่มนานได้ด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ โปรตีนนะคะทำให้เราระบบเผาผลาญดีขึ้น นั่นแปลว่าไขมันที่สะสมอยู่ในร่างกาย ถ้าใครทานโปรตีนเข้าไปนะคะ ก็เท่ากับไปช่วยสร้างกล้ามเนื้อ แล้วมวลกล้ามเนื้อตรงนี้ค่ะ จะเข้าไปช่วยเผาผลาญไขมัน มันก็เลยทำให้ร่างกายเราตัวเล็กลง เล็กลง เล็กลงนะคะ แล้วแบบสำคัญมากๆเลยใครที่ลดน้ำหนักนะคะ แล้วอดอาหาร แล้วก็ การที่อดอาหารเนี่ยบางทีมันก็จะขาดโปรตีน พอคนเราขาดโปรตีนก็จะทำให้โยโย่ถูกไหมคะ เพราะว่าอะไร เพราะเราไม่มีมวลกล้ามเนื้อเลย ดังนั้นพอเราไม่มีมวลกล้ามเนื้อปุ๊บ เวลาเราทานอะไรเข้าไปเราจะอ้วนง่ายมากๆ เพราะว่าอะไรคะ ไขมันมันแบบเกิดขึ้นไวมากๆ ใครที่ลดน้ำหนักโปรตีนต้องถึง เพราะตัวโปรตีนจะเข้าไปช่วยสร้างมวลกล้ามเนื้อให้ไปแทนที่ไขมันพอเราได้ทานอะไรเข้าไปเสร็จปุ๊บมันจะอ้วนยากแหละเพราะเรามีอะไรคะ เรามีทหารตัวนี้ที่เป็นกล้ามเนื้อเนี่ยคอยต่อสู้กับไขมันไม่ให้ไขมันเข้ามาสู่ร่างกายของเรา เห็นไหมคะ โปรตีนเนี่ยมีข้อดีมากๆ หลายอย่างมากๆเลย แล้วก็คนที่โปรตีนไม่ถึงก็จะป่วยง่ายด้วยนะคะ ดังนั้นร่างกายคนเราโปรตีนสำคัญมากๆ วันนี้เรามีโปรตีนที่ดีมาให้คุณเลือกแล้วไม่ว่าจะเป็นโปรตีนทดแทนมื้ออาหาร หรือเป็นโปรตีนเพียวๆที่ออกมาเป็นรูปแบบเจลลี่นะคะ แบรนด์ปนัญชิตาทำทั้งทีไม่ดีไม่ได้ค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ เราทำกับพี่อ้ำพัชราภาและพี่เอสุภชัยด้วย ไม่ใช่มาในฐานะพรีเซนเตอร์นะคะ เป็นเจ้าของร่วมกันในการทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาให้ดีที่สุด แล้วก็ต้องเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศค่ะ